สวัสดีค่ะ ดิฉันสุดารัตน์ห้วยสิ้น พยาบาลวิชาชีพประจำแผนกหน่วยทารกแรกเกิดโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมา วันนี้จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูวิธีการในการอาบน้ำทารกแรกเกิด การดูแลทำความสะอาด เช็ดตา เช็ดสะดือ และการสังเกตอาการผิดปกติที่ควรจะมาพบคุณหมอนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของอุปกรณ์ในการอาบน้ำนะคะ เริ่มที่เสื้อผ้านะคะ คุณแม่เตรียมเสื้อผ้าถุงมือถุงเท้าให้น้องนะคะ เตรียมผ้าสำหรับอาบน้ำค่ะ ในส่วนนี้ใช้เป็นฟองน้ำก็ได้นะคะ ผ้าอ้อมหรือแพมเพิร์สนะคะ ผ้าสำหรับห่อตัว ผ้าเช็ดตัวนะคะ อุปกรณ์อื่นๆ สบู่เหลวค่ะสำหรับสระผมและถูตัวในตัวเดียวกันนะคะ 70% แอลกอฮอล์นะคะสำหรับเช็ดสะดือค่ะ สำลีก้อนสะอาด cotton bud ไม้พันสำลีนะคะ หวีสำหรับแปรงผมค่ะ แล้วก็น้ำต้มสุกนะคะ เตรียมไว้สำหรับเช็ดตา ต่อไปจะเป็นในส่วนของการเตรียมน้ำนะคะ ก็ให้คุณแม่เตรียมกะละมังนะคะ น้ำที่ใช้ถ้าเป็นอากาศปกตินะคะ ก็คุณแม่ใช้น้ำอุณหภูมิห้องได้เลยนะคะ ส่วนหน้าหนาวอาจจะขออุ่นนิดนึงค่ะคุณแม่ ถ้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นอัตโนมัตินะคะ ก็สะดวกเลยใช้ได้เลย แต่ว่าก่อนอาบทุกครั้งก็ต้องมีการทดสอบนะคะ วิธีการทดสอบนะคะ ให้คุณแม่ใช้หลังมือค่ะ แตะ ลงตรงบริเวณน้ำนะคะ ไม่ควรจะร้อนจัดหรือว่าเย็นจนเกินไปนะคะ น้ำในกะละมังก็ใส่สักประมาณ 2/3 ของกะละมังก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก่อนจะอาบน้ำนะคะ ให้คุณแม่ตรวจสอบอุณหภูมินิดนึงนะคะ ถ้าเปิดแอร์อยู่ก็ควรจะปิดแอร์ก่อน ถ้าอยู่บริเวณที่เปิดหน้าต่าง เปิดประตูนะคะ ลมโกกก็ควรจะปิดก่อนนะคะ ถ้าน้องเพิ่งจะทานนมไปรอสัก 1-2 ชั่วโมงนะคะ คุณแม่ ส่วนเวลาที่อาบน้ำยืดหยุ่นตามการตื่นของลูกได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ขั้นตอนต่อไปจะเอาน้องลงอ่างนะคะ ก็ก่อนอื่นให้คุณแม่ตรวจสอบนะคะ ว่าน้องมีการขับถ่ายไหมนะคะ ถ้ามีอึมีฉี่ก็ ให้เปียกให้น้องก่อน ทำความสะอาดให้ก่อนนะคะ โอเค อันนี้ไม่มีอึมีฉี่นะคะ แล้วก็ถอดเสื้อผ้าถุงมือถุงเท้าออกก่อน แล้วก็ห่อตัวน้องนะคะ วิธีการห่อตัว ค่ะคุณแม่เก็บแขนน้องนะคะแล้วก็ห่อตัวค่ะสองข้างเลยนะคะห่อตัวให้กระชับนะคะเวลาอุ้มอาบ โอเคเสร็จแล้วให้คุณแม่ เอามือประคองตรงบริเวณท้ายทอยนะคะแล้วก็ใช้ข้อศอกหนีบน้องไว้นะคะใช้มือข้างที่ถนัดในการอาบเวลาในการอาบใช้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะคุณแม่ไม่อาบน้ำนานนะคะ ก่อนเริ่มอาบน้ำนะคะให้คุณแม่ใช้มือนะคะ พับหูน้องทั้งสองข้างป้องกันน้ำเข้านะคะแล้วก็เริ่มจากเช็ดหน้าให้ก่อนนะคะตรงนี้ใช้แค่ น้ำเช็ดนะคะไม่ต้องใช้สบู่เนาะ โอเคก็เช็ดไปตรงบริเวณหน้าของน้องนะคะไปทั่วๆเลยค่ะคุณแม่ เสร็จแล้วก็ชโลมน้ำนะคะสระผมให้น้องค่ะคุณแม่ ช่วงอากาศปกติคุณแม่อาจจะอาบสักวันละ2ครั้งก็ได้ค่ะเช้าแล้วก็เย็นนะคะส่วนช่วงหน้าหนาวอาจจะอาบแค่วันละ1ครั้งก็เพียงพอค่ะ เวลาที่ใช้ในการอาบประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ตอนสระผมให้คุณแม่ใช้วิธีการนวดไปทั่วๆนะคะไม่เกาศีรษะน้องนะคะ สระผมไปทั่วๆแล้วก็ล้างออกเลยนะคะคุณแม่ หลังจากเอาน้องขึ้นมานะคะให้คุณแม่ซับหน้าซับผมให้แห้งก่อนนะคะก่อนจะเอาน้องลงอ่าง ซับเบาๆนะคะคุณแม่ทั่วๆนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาแพมเพิร์สออกนะคะแล้วก็อาบตัวกัน ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาน้องลงอ่างนะคะคุณแม่ให้คุณแม่ใช้มือ นะคะประคองตรงช่วงคอนะคะแล้วก็เอามือจับตรง รักแร้ไว้นะคะส่วนอีกมือนึงก็ประคองจับตรงช่วงก้นนะคะเสร็จแล้วเอาน้องลงอ่างนะคะคุณแม่ จะเริ่มอาบจากด้านหน้าก่อนนะคะ เอาน้ำชโลมนะคะ ชโลมไปทั่วๆแล้วก็ ถูสบู่เลยค่ะ ให้ใช้มือฟอร์มนิดนึงนะคะคุณแม่ถูบริเวณตามซอกคอซอกรักแร้แล้วก็บริเวณลำตัวนะคะ ซอกไปทั่วๆนะคะบริเวณซอกขาหนีบบริเวณขาเสร็จแล้วก็ให้ล้างเลยนะ ทีนี้อาบด้านหลังให้คุณแม่ใช้มือฝั่งที่คุณแม่ใช้อาบสอดไปตรงรักแร้นะคะ มืออีกข้างหนึ่งก็ประคองบริเวณคอนะคะ แล้วก็พลิกตัวน้องมาอาบด้านหลังนะคะ ก็ ใช้สบู่ฟอกด้านหลังนะคะ แล้วก็ฟอกบริเวณก้นนะคะ บริเวณขาไปทั่วๆเลยค่ะคุณแม่ แล้วล้างออกนะคะ ใช้มือลูบนิดนึงนะคะ สบู่จะลื่นๆหน่อย เสร็จแล้วก่อนเอาลูกขึ้นจากอ่างนะคะ ก็ให้คุณแม่นะคะ กลับมาท่าเดิม เอามือสอดตรงรักแร้ แล้วก็เอาอีกมือนึงจับก้นนะคะ แล้วก็เอาน้องขึ้นจากอ่างค่ะ ค่ะ หลังจากคุณแม่นำน้องขึ้นมาจากอ่างนะคะ ก็ให้เช็ดตัวให้แห้งนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของขั้นตอนการเช็ดตาเช็ดสะดือนะคะ ก่อนที่คุณแม่จะทำการเช็ดตาเช็ดสะดือให้คุณแม่ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เริ่มจากการเช็ดตานะคะ เช็ดตาจะใช้เป็นตัวสำลีสะอาดนะคะ กับน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว วิธีการเช็ดนะคะ ให้คุณแม่นำสำลี2ก้อนนะคะ ที่มีน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ บีบน้ำทิ้งนะคะ เวลาเช็ดเราจะใช้ ส่วนของด้านในที่ยังไม่โดนมือเราเช็ดนะคะ เช็ดตาจะเช็ดจากหัวตาไปหางตานะคะ ทีเดียวเลยค่ะ ไม่เช็ดย้อนกลับไปกลับมาทั้งสองข้างนะคะ โอเค ถ้าไม่สะอาดเปลี่ยนคู่ใหม่เลยค่ะ อันต่อไป ในรูจมูก รูหู ใช้เป็นตัว cotton bud นะคะ รูจมูก ถ้าเกิด โอเค โล่งโปร่งดี ไม่มีขี้มูก คุณแม่ไม่ต้องเช็ดก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามีวิธีการเช็ด ให้จะใช้เป็นตัว cotton bud อันเล็กๆนะคะ จับหน้าน้องไว้ แล้วก็เช็ดด้านในนะคะ คุณแม่สอดไปแค่นิดเดียวนะคะ ทั้งสองฝั่ง รูหู ก็ใช้เป็นตัว cotton bud เหมือนกันค่ะ เช็ดทั้งสองข้าง รูหูนะคะ ก็เช็ดนะคะ ตรงบริเวณร่องๆตรงนี้นะคะ ส่วนในหูไม่ต้องเช็ดเข้าไปลึกนะคะ เช็ดแค่บริเวณตรงหน้าหูตรงนี้นิดเดียวค่ะ สองข้างเลย โอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของในปากนะคะคุณแม่ก็ให้ทำความสะอาดทุกครั้งเหมือนกันหลังอาบน้ำนะคะ เด็กจะมีฝ้าขาวตรงบริเวณลิ้นนะคะ อาจทำให้เกิดเชื้อราได้ ให้คุณแม่ดูแลทำความสะอาดเช็ดให้น้องหลังอาบน้ำทุกครั้ง ใช้เป็นผ้าอ้อมสะอาดก็ได้ค่ะ หรือไม่จะใช้เป็นผ้าก๊อซสะอาด หรือผ้าที่เป็นสำหรับเช็ดลิ้นเช็ดฟันแบบสำเร็จรูปก็ได้นะคะ คุณแม่พันกับนิ้วนะคะ ใช้กับน้ำต้มสุกสะอาดที่เย็นแล้วนะคะ วิธีการเช็ด กดคางน้องนะคะ เสร็จแล้วให้คุณแม่ ใช้นิ้วสอดเข้าไปในปาก เช็ดบริเวณลิ้นค่ะ บริเวณเหงือก บริเวณกระพุ้งแก้มนะคะ ถูเบาๆนะคะคุณแม่ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการเช็ดสะดือนะคะ โดยปกติจะใช้เวลาประมาณ 7-14 วันนะคะ สะดือจะหลุด ช่วงนี้ก็ให้เช็ดทุกครั้งหลังอาบน้ำนะคะ ใช้เป็น 70% แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เปิดใช้แล้วอยู่ได้ 1 เดือนนะคะคุณแม่ ให้คุณแม่ใช้ไม้พันสำลีอันใหญ่นะคะ ก็ใช้เป็นวิธีการเทนะคะ เทก็ต่อเมื่อจะใช้นะคะคุณแม่ ไม่งั้นแอลกอฮอล์ระเหยเนาะ วิธีการเช็ด ให้เช็ดจากโคนมาปลายนะคะ ก็ให้คุณแม่เช็ดนะคะ เช็ดวนนะคะ เช็ดวนไปทั่วๆเลย ให้โดนตรงเนื้อสะดือนะคะ เสร็จแล้วก็ไล่เช็ดมาด้านบนนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณปลายนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ในส่วนของอวัยวะเพศนะคะ กรณีเป็นเด็กผู้ชายให้คุณแม่รูดหนังหุ้มปลายนะคะ ก็ใช้สำลีสะอาดค่ะคุณแม่กับน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ รูดหนังหุ้มปลายลงมานะคะ เราให้คุณแม่เช็ดบริเวณปลายนะคะ ป้องกันเผื่อมีเศษอุจจาระหรือสิ่งสกปรกนะคะ มาอุดตันบริเวณท่อทางเดินปัสสาวะนะคะ เสร็จแล้วให้คุณแม่รูดหนังหุ้มปลายกลับคืนนะคะ ก็เป็นเสร็จขั้นตอนการทำความสะอาดร่างกายนะคะ ต่อไปก็สวมใส่เสื้อผ้าให้น้องนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราห่อตัวน้องไว้สักประมาณ1ชั่วโมงนะคะคุณแม่ก็จะเป็นการเสร็จขั้นตอนการอาบน้ำค่ะ ต่อไปพยาบาลจะแนะนำในส่วนของอาการผิดปกติที่ควรจะมาพบแพทย์ก่อนนัดนะคะ อันดับหนึ่งเลยค่ะคุณแม่ที่เจอได้บ่อยที่สุดก็คือเรื่องของอาการตัวเหลืองนะคะ ทางโรงพยาบาลจะมีคัดกรองเรื่องของตัวเหลืองให้ก่อนกลับบ้านในทารกทุกรายนะคะ แต่หลังกลับบ้านไปคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคอยเฝ้าสังเกตว่าน้องมีอาการตัวเหลืองเพิ่มมากขึ้นไหมนะคะ โดยปกติแล้วเราจะดูได้ว่าเหลืองมากเหลืองน้อยดูที่สีบริเวณร่างกายของเด็กนะคะ ถ้าเหลืองเล็กน้อยก็อาจจะเหลืองแค่บริเวณใบหน้านะคะ เหลืองเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะเหลืองลงมาบริเวณหน้าอก บริเวณขาหรือบริเวณฝ่าเท้า ซึ่งอันนั้นถือว่าเหลืองมากแล้วนะคะ อาจเป็นอันตรายกับน้องได้ ให้คุณพ่อคุณแม่รีบพาน้องมาโรงพยาบาลเลยนะคะ อันที่2ค่ะ เรื่องของสะดือแฉะ สะดือบวมแดง สะดือมีกลิ่นนะคะ ซึ่งอาจจะบ่งบอกถึงเรื่องของการติดเชื้อบริเวณสะดือได้นะคะ ให้คุณแม่หมั่นดูแลทำความสะอาด เช็ดสะดือด้วย 70% แอลกอฮอล์ ดังตัวอย่างที่พยาบาลได้สอนไปในส่วนของการเช็ดสะดือนะคะ โดยปกติแล้วประมาณ 7-10 วันนะคะ สะดือจะหลุด หลังจากหลุดแล้วให้คุณแม่เช็ดทำความสะอาดต่อนะคะ จนสะดือแห้งหลุด ไม่มีเศษตกค้างอยู่ตรงบริเวณสะดือเลย ถ้าเกิดเจอบวม แดง อักเสบ สะดือมีกลิ่น รีบพามาโรงพยาบาลเลยนะคะ ข้อที่3ค่ะ ในเรื่องของท้องเสียนะคะ โดยปกติเด็กจะมีการถ่ายบ่อยอยู่แล้วนะคะ ลักษณะการถ่ายถ้าเป็นในส่วนของกินนมแม่ น้องจะมีลักษณะถ่ายเป็นน้ำปนเนื้อ เนื้อก็จะค่อนเละนิดนึงนะคะ ส่วนถ้าเป็นในส่วนของนมผสมก็จะเป็นเนื้อนิ่มๆนะคะ แล้วก็จะถ่ายยากกว่านมแม่นิดนึง แต่ถ้าเกิดเจอว่าลักษณะถ่ายมีมูก มีเลือดปน หรือเป็นน้ำเหลวมากกว่าเนื้อนะคะ อันนั้นก็ต้องพาน้องมาโรงพยาบาลนะคะ ส่วนอันที่4ก็คือ น้องมีอาการซึมลงดูดนมน้อยลงนะคะ ก็คุณแม่ต้องพาน้องมาโรงพยาบาลเช่นกันค่ะ ส่วนอาการผิดปกติอื่นๆที่คุณพ่อคุณแม่ไม่แน่ใจนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่แผนกทารกแรกเกิดโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ